นี่ที่มัน
เรียกเจ้าเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเรียกชื่อเจ้าไม่เคยลีลายินดีรับใช้ทันใจ
โบโบโบนั้น
ไม่ต้องทูตะกงตะเกียงแค่เรียกเจ้าจะไปให้ไวคุณหญิง
ว่าเลย爸爸这几คน
เจ็ดเจ็ดไอ้กล้องได้ไง
คุณหนู คุณชายจะใช้อะไรให้บอก
มึงแรงเราเดี๋ยวมันนี้นะนี่หืมหืม
ไม่มีพลังวิเศษอันใด
เอ้ย เอ้ย
ไม่มีหรอกไม้คาถาเวทมนต์
เอ้ยเดินได้แล้ว
มีเพียงแค่ใจ รับใช้ทุกคนจะทำให้คุณคุณประทับใจ
เราไปเราไปหนังขับบนเดี๋ยวลื่น
เจ้าโคกระโดนคนนี้
อืม
จะมีแต่รอยยิ้มมาให้ งาน เรียกเจ้าเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเรียกชื่อเจ้าไม่เคยลีลายินดีรับใช้ทันใจ
นั่นเออแลนมินี่นะ ปล่อยกินเดี๋ยวมันล้วน
ไม่ต้องทูตะกงตะเกียงแค่เรียกเจ้าจะไปให้ไวคุณหญิงคุณหนูคุณชายจะใช้อะไรให้บอก
ลูก
ไม่มีพลังวิเศษอันใดไม่มีหรอกไม้คาถาเวทมนต์
ยกขึ้นไม่ได้อะ
มีเพียงแค่ใจ รับใช้ทุกคนจะทำให้คุณคุณประทับใจ
มันยกขึ้นไม่ได้มันต๊ด
เจ้าโคกระโดนคนนี้ จะมีแต่รอยยิ้มมาให้ งาน
มันไม่ยกขึ้นมันนี่เล่นต่อ